เห็นแมวขาว สวัสดีค่ะ จะมาถ่ายต้น กระบองเพชรตรงนี้ให้ดูจ้ะ ตอนค่ำมันร้อนถ่ายไม่ได้ โอ โอพันเทียจ้ะ เดี๋ยวเขียนชื่อให้จ้ะ ถ่ายให้ดูแล้วแหละวันนั้นคลิปสั้นเนาะ ตรงนี้มันไม่สบายพี่น้อง มันแน่นกันโพด มันอยู่แบบ ทับถมกันดูต้นนี้มัน ดูดอกมันขึ้นไปใหญ่ใหญ่ เนี่ย มันอะ มันใหญ่มันแก่มากเนาะ มันก็เลยขึ้นไปสูงด้วย มันจะตายเลยนี่ ดูเหมือนมันจะตายมันเนาะ มันไม่สบายเนาะ นี่ต้นน้อยมัน อืม ตอนเช้าไม่ค่อยมีคนจ้ะทะเล แล้วก็ไม่ร้อนถ่ายรูปได้จ้ะ เนาะ นี่อีกต้นหนึ่งจะเห็นมันมีลูกตรงนี้ ก็เลยเออเดี๋ยวแวะถ่ายรูปนิดนึงว่ะ โอพันเทียนี่นี่ มันมีลูกเนาะ ข้างใน แต่ว่ามันโดนไอ้นี่ทับมันมันเลยไม่สบาย ต้องใส่เพียขาวลงเห็นไหมนะสีขาว เพียเป้งอะสีขาวนั่นน่ะในต้น แสดงว่าจะตายแล้วนะต้นใหญ่นี่เนาะ
Is dat zit, hè? Ja. Dus we kunnen we dan dadelijk wel niet teruglopen. Dan je hebt ze aloe vera cactussen. Die zeg ik neem iets mee. Maar hij loopt het niet weg, ja. Oh, daar, daar is de boulevard.
ดอกน้อยก็มี
Daar heb je super de cactussen. Dan wordt aloe vera van de bodem dus erin gemaakt. Dat doe ik ook, ja. Dat zie ik ook.
ลูกมันหรือเปล่าแล้วทำไมมันทำอันนี้เป็นลูกทำไมตรงนี้ก็มีลูกอีก มันต่อมันต่อมันต่อ ต้นมันหรือเปล่าต้นมันแตกออก แต่ว่าดูไงก็เป็นลูกเนาะลูกจ้ะนี่ต้นนี้ นี่นี่ลูกมันนี่ <laughs> มันเป็นเพี้ยลงมันอะเพี้ยแป้งเนาะ ฉันก็คิดว่ากระบองเพชรไม่มีเพี้ยฉันก็เคยดูน้องคนหนึ่งเขาบอกเพี้ยลงฉันก็คิดว่ากระบองเพชรไม่มีเพี้ย <laughs> ว้าดูเนาะ ดูตรงนี้มันนี่ ใหญ่มากตรงยอดนี่ยอดมันจ้ะ คนเริ่มตื่นกันแล้ว <laughs> คนออกกำลังกาย หลาย นะ ถ่ายโดนเขาไม่ได้จ้ะไม่รู้เขาอนุญาตหรือเปล่าเนาะมีหลายแบบจ้ะพวกต้นไม้ เมืองร้อนนี่เนาะหรือว่าไอ้ทางล่างนู่นไอ้นั่นเต็มเลยอะโลเวราโอลิเล็กอะโลเวรา อะโลเวรา <laughs> ต้นว่านหางจระเข้จ้ะ โอ้ดูต้นนี้มีดอกด้วยจ้ะนู้นดอกข้างใน มาพาดูดอก โอ้นี่นี่นี่มัน นี่มัน ออกลูกไปแล้วเนาะดอกหมดแล้วนั่นดอกมัน ถ่ายดอกให้ดู โอ้ น้ำตำ ดอกมันก็สวยเนาะ อันนี้ดอกหมดแล้วเป็นลูกแล้วเนาะ ลูกดกนี่เนาะ ดกเนาะนี่ อ๋อ พอดอกมันหมดแล้วมันก็ออกลูกมาก็ก็ แล้วก็ลูกก็ออกลูกอีกเนาะ ที่นี่ต้องเอาต้องลูกมันนี่อย่าไปปลูกเนาะ เดี๋ยวฉันจะเด็ดไปลูกหนึ่งเอาไปปลูก เอาไปปลูกกับบ้าน ดอกสวยเนาะ มันยังบานไม่ดีเลยจ้ะ เดี๋ยวเดี๋ยวพอมันบานแล้วจะมาถ่ายรูปมันเนาะ ตอนนี้มันยังบานไม่ดีหรือว่ามันบานกลางคืนเหมือนกระบองเพชรทั่วไปเนาะ <laughs> ต้นใหญ่มากเลยเนาะ ดูว่าต้นใหญ่ใหญ่ ต้นมัน โอ้ยหนามมากกว่าเถอะ นี่รอยดอกดกมากตรงนี้รอยดอกดกมากเลยเนาะ โอเคจ้ะพี่น้อง พามาดูกระบองเพชร สเปนเนาะจ้ะเนาะ มีหลายแบบจ้ะวันนี้ให้ดูแบบนี้เนาะ ถ่ายให้ดูแล้วแต่ว่าถ่ายต้นอื่นจ้ะ <laughs> เดี๋ยววันหลังถ่ายให้ดูอีก <laughs> จ้าขอบคุณหลายๆจะมาชมด้วยกันนะจ๊ะเนาะสวัสดีจ้า